สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆกับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับภายใน สิบห้า วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ความโชคดีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ หกดาบ เจ็ดเหรียญ Ace of Wands เก้าดาบนะคะ สี่ถ้วย สามเหรียญ Star แปดถ้วยนะคะ Kings of Cups ไพ่ World แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Belonging ความโชคดีของคุณก็คือการที่ชาวราศีมังกรสามารถที่จะก้าวข้ามนะความยากลำบากในชีวิตไปได้นะคะ เป็นราศีที่จะหมดทุกข์หมดโศกนะคุณได้ผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตไปแล้ว นับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ มีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว คุณจะได้เจอหนทางชีวิตที่ดีนะมีชีวิตสดใส มีชีวิตชีวา มีอนาคตที่ดีมากขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะมีความสบายอกสบายใจ ได้ใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์พูนสุขนะคะ อะไรที่มันไม่ดีในชีวิต มันกำลังจะหลุดพ้นไปแล้วนะ นับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นดวงชะตาเหมือนฟ้าหลังฝนนะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ชีวิตอาจจะเจอบททดสอบนะคะ มีประสบการณ์ชีวิตมากมายนะ แต่คุณก็สามารถผ่านมันมาได้ด้วยความเพียรพยายามด้วยความเข้มแข็ง ความใจสู้ของคุณนั่นแหละ ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโชคลาภในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ใครที่มีแผนจะเดินทางช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดีมากๆ ยิ่งถ้าเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะอาจจะไปเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ไปขายสินค้าไปนำเสนอสินค้าหรือไปพบลูกค้าใดๆก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากนะได้หอบเงินหอบความสำเร็จกลับมามากมายเลยทีเดียวแล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะมีจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องของการหาเงินด้วยนะคะเนี่ยยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยยิ่งมีความเพียรพยายามตั้งใจก็จะทำให้มีเงินมีทองมากมายเลยทีเดียวนะมีเงินมากองอยู่ตรงหน้ากันเลยนะคะเงินที่ได้มานะจากการจากการทำมาหากินจากการใช้ความรู้ความสามารถหรือจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะต้องปาดเหงื่อหน่อยแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้รับมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะหรือข่าวดีนะที่คุณได้ลงทุนลงแรงกับบางสิ่งบางอย่างไว้นะก็จะ กำลังเก็บเกี่ยวนะคะกำไรเก็บเกี่ยวเงินมากมายเลยทีเดียวเหมือนสิ่งที่คุณได้ลงมือทำมันกำลังส่งผลดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้คุณมีเงินมากขึ้นนะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จะได้รับผลประโยชน์มากมายที่มันเป็นของตัวคุณเองนะคะอะไรที่คุณอยากได้นะก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะหวังเงินอะไรไว้นะก็จะมีเงินเข้ามานะโชคลาภทางการเงินกำลังจะเข้าข้างคุณแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มจากการทำอะไรใหม่ๆนะอาจจะทำงาน ชิ้นใหม่หรือหน้าที่ใหม่ๆที่มันจะทำให้มีผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะถูกส่งตัวไปทำงานแผนกอื่นนะที่อาจจะได้รับค่าจ้างเยอะมากขึ้นก็ได้นะคะหรือไม่บางท่านอาจจะทำงานเสริมนะทำเหมือนเป็นธุรกิจเสริมเข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็ได้นะการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้มันจะส่งผลดีมากๆกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การทำงานก็ได้นะช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกเครียดกดดันนะคะหรือกลัวนะกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะคือไพ่กำลังสื่อว่านะอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งคิดลบกับตัวเองมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ดีมากๆนะยิ่งพลังงานไพ่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่ดวงชะตาของคุณกำลังจะได้พบกับความสำเร็จจะมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปกังวลกับอนาคตมากเกินไปอนาคตมันเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ปัจจุบันเนี้ยเราสามารถทำให้ดีที่สุดได้นะคะอดีตมันก็ผ่านมาแล้วนะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ก็ขอให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เชื่อเลยว่านะอนาคตมันก็จะดีตามไปด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะเครียดนะกับการทำงานหรืออาจจะรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่ทำอยู่เดิมๆลองหาอะไรใหม่ๆนะทำดูบ้างดังที่ไพ่สื่อมานะคะอาจจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไปฝึกทักษะในด้านอื่นๆก็ได้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความรู้ในงานที่เรารับผิดชอบงานเดียวเราอาจจะไปเรียนรู้งานแผนกอื่นหรือเรียนรู้ในเรื่องอื่นที่เราไม่เคยรู้บ้างก็ได้เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆถ้าเรามีความรู้ ในหลายเรื่องนะคะมันก็จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆมากมายเลยทีเดียวโอกาสที่ดีนั้นเปรียบเสมือนความโชคดีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ด้วยนะคะความโชคดีนะที่มันมาจากโอกาสที่มีคนหยิบยื่นให้กับเราหรือเป็นโอกาสที่เราไขว่คว้าด้วยตัวของเราเองก็ได้นะคะด้วยการลงมือทำด้วยการพัฒนาตัวเองนั่นแหละที่จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีมากมายเลยทีเดียวแล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะการเข้าสังคมการสื่อสารนะหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมที่จะได้ผลดีมากๆนะได้ทำงานกับทีมงานทีมงานที่เก่งที่มีประสิทธิภาพนะคะแต่การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนั้นเราต้องอยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะยอมรับความคิดเห็นต่างคือหลายคนมันก็หลากหลายความคิดนะจะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะบางที ข้อคิดดีๆมันอาจจะนำมาปรับใช้กับการทำงานของเราให้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะก็ทำงานร่วมกันมีความสามัคคี พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกันก็จะทำให้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินจากการพูดจาจากวาจานะคะจากการสื่อสารที่จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายเลยทีเดียวใครที่ทำงานด้านการขายนะคะเป็นพนักงานขายพ่อค้าแม่ค้าเป็นเซลล์เป็นนายหน้าต่างๆก็จะได้รับกำไรนะได้รับเป็นค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่นที่ดีมากๆนะคะก็เป็นช่วงกอบโกยเงินนะอย่างแท้จริงเลยสำหรับชาวราศีมังกรนะชีวิตของคุณดูจะสดใสขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณจะมีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะสิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังเข้าที่เข้าทางกำลังส่งผลดีมากๆเลยทีเดียวใครที่กำลังรู้สึกท้อเหนื่อยนะคะก็ต้องปลุกพลังนะในตัวเราให้มีเพิ่มมากขึ้นพยายามให้กำลังใจนะตัวเองให้มากๆกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะคะนะเมื่อเรามีพลังงานด้านดีเกิดขึ้นมันก็ก่อเกิดเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจดีๆที่อยากจะทำให้คุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็มีไพ่นะแห่งความสมหวังไพ่ที่สื่อถึง ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในทุกทิศทุกทางนะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงมือทำมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นจริงได้นะคะนะไม่มีอะไรยากเกินกว่าความสามารถของคุณไปได้นะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอมีชื่อเสียงนะคะในสายงานที่คุณทำอยู่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นความสามารถที่โดดเด่นจะ เป็นที่ สนใจนะมากมายอาจจะมีคนมาชวนไปทำงานด้วยมาทำกิจการดีๆร่วมกันหรืออาจจะมี connection ดีๆเกิดขึ้นที่จะทำให้มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นนะคะอย่างเช่นเราไปพบปะเพื่อนฝูงพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็อาจจะได้ไอเดียอะไรดีๆในการทำเงินหรือในการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเราต้องเอาตัวเองไปเข้าสังคมบ้างนะก็จะทำให้เราได้รับโอกาสดีๆได้แนวคิดดีๆที่จะนำมาดัดแปลงหรือนำมาลงมือทำที่จะก่อให้เกิดเป็นความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะบริษัท Import Export หรืองานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศก็ได้นะเป็นล่าม เป็นมัคคุเทศก์นะคะหรืองานทางด้านสื่อออนไลน์นะช่วงนี้เฮงปังดีมากๆก็จะประสบความสำเร็จมีคนมาจ้างงานเยอะขึ้นนะหรือถ้าใครขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์นะช่วงนี้นี่ยอดขายปังมากๆเลยทีเดียวนะคะนะปังปุริเย่เลยทีเดียวความโดดเด่นนะที่มันกำลังจะส่งผลดีมากๆกับชาวราศีมังกรนะคะหรือใครมีแผนนะจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้ไปด้วยนะคะได้ไปเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะยิ่งถ้าใครไปเรียนต่อนะคะก็จะสามารถไปสร้างอนาคตที่ดีนะเหมือนจะได้ดิบได้ดีในที่ต่างที่ต่างถิ่นด้วยก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะนำความสำเร็จนะกลับมาสู่ครอบครัวให้ได้นะคะก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆแล้วก็เป็นไพ่ พระพิฆเนศด้วยนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณนับถือนะไม่ใช่เฉพาะเป็นพระพิฆเนศอย่างเดียวอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆที่คุณนับถืออยู่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอะไรที่มันติดขัดก็จะดูราบรื่นมากขึ้นนะคะปัญหานะอุปสรรคต่างๆก็จะถูกปัดเป่าออกไปด้วยนะคะก็ขอให้ทำความดีในรูปแบบต่างๆคิดดีทำดีนะพูดแต่สิ่งที่ดีเชื่อเลยว่านะถ้าเราคิดดีทำดีแล้วนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะรวมถึงไปไหนมาไหนก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูที่ดีมากๆด้วยนะคะอ่าแล้วก็ ส่งท้ายนะคะด้วยไพ่ belonging นะคะก็คือนะการที่เราทำงานนะคะ โอเคแต่ว่า เราโดดเด่นในเรื่องของความสามารถนะเก่งในทุกด้านเก่งในหลายอย่างแต่เราก็ใช่ว่าจะทำทุกอย่างให้ให้มันสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองเราอาจจะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในองค์กรจากคนในบริษัทในที่ทำงานที่เราทำอยู่นะคะการพึ่งพาอาศัยกันการช่วยเหลือกันมันจะส่งผลดีในหน้าที่การทำงานของเราด้วยนะก็อาจจะต้องอารับฟังความคิดเห็นนะของคนอื่นมากขึ้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ที่อายุมากกว่าหรือคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเรานะคะรวมถึงในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้างคือเหมือนกับว่าต้องพยายาม ทำตัวเองให้เหมือนน้ำนะคะน้ำที่ น้ำที่ไม่เต็มแก้วนะเพื่อที่จะรับนะคะความรู้หรือรับสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราให้มากขึ้นนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีมังกรนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ